กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นเลยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้โดยเฉพาะสงขลาหาดใหญ่นะครับเกิดภัยพิบัติหนักกันเพื่อนน้ำท่วมใหญ่สงขลาหาดใหญ่เขาบอกว่าเป็นน้ำท่วมใหญ่ในรอบสามร้อยปีกันเพื่อนสามร้อยปีที่ผ่านมาครั้งนี้คือครั้งที่หนักที่สุดโอ้โหนะน้ำตาหลั่งรินกันเลยทีเดียวสำหรับพี่น้องชาวใต้ตัวของแอดมินและทีมงานกันเพื่อนซึ่งช่องของแอดมินก็มีแอดมินคนเดียวนี่แหละจะพูดทำไมนะครับขอเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันกันเพื่อนขอให้ผ่านพ้นภัยพิบัติครั้งนี้ไปได้ด้วยดีเป็นกำลังใจให้เสมอกันเพื่อนไม่ทิ้งกันอยู่แล้วสำหรับคนไทยขอแค่เป็นคนไทยแอดมินให้กำลังใจเสมอกันเพื่อนสำหรับคลิปนี้เองนะผมจะสรุปเรื่องราวของนักเรียนนักเลงกันเพื่อนคนหนึ่งตายคนหนึ่งติดคุกมีรุ่นน้องกับรุ่นพี่กันเพื่อนเขาเรียนมหาวิทยาลัยเทคนิคกันเพื่อนอยู่ที่ปากช่องรุ่นพี่กับรุ่นน้องก่อนหน้านั้นเป็น buddy กันเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันกันเพื่อนวันดีคืนดีทางวิทยาลัยก็ให้ไปเข้าค่ายลูกเสือกันเพื่อนบางวิทยาลัยตรงนี้จะมีการเรียนลูกเสือสองคนนี้ก็ไปกันเพื่อนปรากฏว่าเกิดการกินแหนงแคงใจกันเกิดการทะเลาะกันตอนเข้าค่ายกันเพื่อนหารปลากระป๋องไม่ลงตัวหรือยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจทะเลาะกันเรื่องอะไรอันนี้ผมไม่รู้กันเพื่อนปรากฏว่าหลังจากเข้าค่ายเสร็จตรงนี้เองก็นัดเคลียร์ใจกันกันเพื่อนช่วงเช้าๆกันเลยทีเดียวจังหวะนี้เองก็มีนักเรียนกันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นน้องนางหางเครื่องนักเรียนหลายคนกำลังจะเข้าโรงเรียนกันเพื่อนตัวของรุ่นน้องมาคนเดียวส่วนรุ่นพี่มาหกคนกันเพื่อนมาดักรอมาขายเรื่องให้กันเพื่อนมีการพูดคุยกันมีการเจรจากันอยู่บริเวณร้านค้าข้างโรงเรียนกันเพื่อนตัวของรุ่นพี่อาศัยสมัครพรรคพวกเยอะกว่าลักษณะคล้ายๆสุนัขหมูกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยลุมทำร้ายรุ่นน้องบางคนก็เตะบางคนก็ต่อยบางคนก็วิ่งไปล็อกคอกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของรุ่นน้องสะบัดหลุดได้หลังจากนั้นเขาก็ถอยไปตั้งหลักจังหวะนี้เองตัวของรุ่นน้องชักปืนขนาดจุดสามแปดออกมาซื้อมาตอนไหนไม่ยอมบอกรุ่นพี่กันเพื่อนไอชิบหายมีปืนด้วยหลังจากนั้นรุ่นน้องก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนกดไปห้านัดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปังปะปัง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของรุ่นน้องลูกกระสุนใสยังกับตาตะกแตนแม่นยังกับตองจอดทะลุล่างรุ่นพี่ไปหนึ่งคนส่วนที่เหลือวิ่งหางจุดตูดกันเพื่อนร้องยังกับหมาถูกน้ำร้อนเองเองเองให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองร้องโวยวายหนีออกไปกันเพื่อนจังหวะนี้เองน้องนางหางเครื่องที่อยู่ในเหตุการณ์ก็กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจกันเพื่อนอ้ายอ้ายอ้ายเสียววางใครไม่ใช่นะช่วยด้วยช่วยด้วยคนยิงกันตัวของรุ่นน้องอาศัยช่วงชุลมุนชุลเกตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปส่วนรุ่นพี่ที่ถูกยิงตรงนี้เสียชีวิตคาที่เสียชีวิตทันทีกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของนักเรียนนักเลงกันเพื่อนจุดจบสายห้าวเปิดก่อนได้สวดเปิดทีหลังอาจจะติดคุกกันเพื่อนเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงในมุมของกฎหมายเขาว่ากันยังไงคลิปนี้มีคำตอบเชิญสดับรับฟังเรื่องราวของนักเรียนนักเลงเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในวิทยาลัยเทคนิคปากช่องกันเพื่อนตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านโนนป่าติ้วกันเพื่อนตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมากันเพื่อนมีผู้ชายสองคนกันเพื่อนเขาเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องกันคนเป็นรุ่นพี่ชื่อว่านาราวีกันเพื่อนอายุสิบเก้าปีผมขอเรียกสั้นๆว่าวิทย์ก็แล้วกัน ส่วนคนเป็นรุ่นน้องชื่อว่าพีรพัฒน์กันเพื่อนอายุ สิบเจ็ด ปีเป็นนักศึกษาปีหนึ่งกันเพื่อนตรงนี้เองเรียนปวชช่างยนต์ผมก็เรียกสั้นๆว่าพีก็แล้วกันตัวของพีเป็นรุ่นน้องส่วนตัวของวิทย์เป็นรุ่นพี่กันเพื่อนสองคนนี้ก่อนหน้านั้นอยู่กลุ่มเดียวกันเป็นเพื่อนกันเป็น buddy กันกันเพื่อนไปไหนไปกันเที่ยวด้วยกันกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนกันเพื่อนปรากฏว่าทางวิทยาลัยเขาให้ไปเข้าค่ายลูกเสือสองคนนี้อยู่กลุ่มเดียวกันกันเพื่อนในจังหวะที่ไปเข้าค่ายลูกเสืออยู่นี่เองสองคนนี้ได้มีปัญหามีปากมีเสียงกันกันเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจว่าปัญหาเรื่องอะไรกันเพื่อนอาจจะเอ็กจิมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจหรือว่าแย่งสาวกันอันนี้ผมไม่รู้กันเพื่อนแต่เอาเป็นว่าตัวของวิกกับพีทะเลาะกันตั้งแต่เข้าค่ายลูกเสือกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็กินแหนงแคงใจกันไม่มองหน้ากันไม่พูดคุยกันกันเพื่อนสุดท้ายที่สุดความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องมันจบด้วยความตายกลายเป็นโศกนาฏกรรมกันเพื่อนในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเช้าๆกันเพื่อนประมาณ เจ็ดแปด โมงเช้านักเรียนกำลังจะเข้าเรียนกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของพีและวิทย์ได้นัดเจรจากันได้นัดเคลียร์ใจกันที่บริเวณร้านค้าข้างๆโรงเรียนกันเพื่อนตัวของพีมาคนเดียวกันเพื่อนตัวเปล่าเล่าเปลือยเขาไม่มีสมัครพรรคพวกส่วนตัวของวิทย์มาประมาณ ห้าหก ตัวให้ไม่ใช่นะ ห้าหก คนกันเพื่อนเป็นรุ่นพี่ตรงนี้เพื่อนๆก็เยอะหน่อยกันเพื่อนอยู่โรงเรียนนี้มานานทันทีที่มาถึงตรงนี้กลุ่มของวิทย์ก็ปรีเข้าไปหาตัวของพีกันเพื่อนเหมือนจะขายเรื่องให้เหมือนด่าเหมือนดุกันเพื่อนมีการตำหนิตัวของพีเป็นการใหญ่ท่ามกลางผู้คนมากมายน้องนาหางเครื่องเสานิสิตนักศึกษาหลายคนก็นั่งอยู่ตรงนั้นกันเพื่อนหลายคนหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้นึกว่าจะมีการทำร้ายกันแบบปกติกันเพื่อนบางคนก็เลยเผลอถ่ายคลิปไว้จังหวะนี้เองตัวของวิทย์อาศัยว่าตัวเองสมัครพรรคพวกเยอะกว่ากันเพื่อนลักษณะคล้ายๆสุนัขหมูให้ไม่ใช่นะหมาหมูตรงนี้เองก็เลยปรีเข้าไปทำร้ายตัวของพีกันเพื่อนมีบางคนเข้าไปเตะกันเพื่อนเตะดังตุ๊บกันเลยทีเดียวตัวของพีถึงกับร้องเสียงหลงเอ้ยพี่ทำผมทำไมบางคนก็ไปสาวหมาดกันเพื่อนต่อยตีเป็นการใหญ่กันเพื่อนตัวของพีกันเพื่อนถึงกับเซถลาตุ๊บปัดตุ๊บเป๋กันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของพีก็เลยถอยฉากกันเพื่อนวิ่งออกจากกลุ่มกันเพื่อนตัวของวิทย์ไม่ลดลาวาศอกได้ใจใหญ่กันเพื่อนเขาก็เลยวิ่งปรีเข้ามาหาพีเหมือนจะต่อยอีกทีกันเพื่อนตัวของพีก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนชักปืนจุดสามแปดออกมาไอชิบหายงานหยาบซะแล้วกันเพื่อนไปซื้อปืนมาตอนไหนไม่ยอมรายงานลูกพี่กันเพื่อนตัวของพีพกปืนมาด้วยเขาพกมาไว้ป้องกันตัวเนื่องจากว่ามีปัญหากับวิทย์ก่อนหน้านั้นตัวของวิทย์พยายามทำร้ายตัวของพีมาหลายครั้งแล้วกันเพื่อนมักจะกลั่นแกล้งมักจะพาเพื่อนไปข่มขู่ตัวของพีก็เลยตัดสินใจซื้อปืนมากันเพื่อนในราคา หกพัน บาทซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตกันเพื่อนทันทีที่ตัวของพีชักปืนออกมาเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนชี้ปลายกระบอกปืนไปที่ตัวของวิทย์รุ่นพี่ของเขาที่กำลังวิ่งปรีเข้ามาหากันเพื่อนไอ้ชิบหายใครสอนให้วิ่งหาปืนกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของพีกดไปห้านัดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวปัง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของพีกันเพื่อนลูกกระสุนใสยังกับตาตั๊กแตนแม่นยังกับตองวิ่งแหวกอากาศเจาะทะลุร่างของวีกันเพื่อนเด็ดขั้วหัวใจตัวของวิทย์ล้มทั้งยืนกลิ้งเป็นลูกขนุนกันเพื่อนทันทีที่เสียงปืนดังขึ้นเพื่อนๆของวิทย์ตรงนี้ก็วิ่งหนีป่าราบกันเพื่อนวิ่งยังกับหมาถูกน้ำร้อนลวกกันเพื่อนบางคนถึงกับร้องเสียงหลงเอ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 งเป็นจังหวะจังหวะให้ไม่ใช่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยลักษณะเป็นแบบนั้นไป กลัวถูกยิงกลัวถูกทำร้ายกันเพื่อนก่อนหน้านั้นไล่ทำร้ายเขาพอเขายิงปืนใส่ตรงนี้ก็วิ่งหนีตายกันเพื่อนวิดเวิร์ดตรงนี้เอาไว้ก่อนไม่ดูเพื่อนกันเลยตรงนี้วิ่งหนีอย่างเดียวกันเพื่อนจังหวะนี้เองน้องนางหางเครื่องที่อยู่ในเหตุการณ์กันเพื่อนบางคนที่กำลังถ่ายคลิปไว้ถึงกับกรีดร้องออกมากันเพื่อนอ้ายอ้ายอ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยคนยิงกันคนยิงกันอ้ายยิงกันแล้วยิงกันแล้วลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของพีอาศัยช่วงชุลมุนชุลเกวุ่นวายกันเพื่อนจังหวะนี้เองเขาตัดสินใจวิ่งไปที่มอเตอร์ไซค์ชิ่งหนีไปกันเพื่อนส่วนตัวของวิทย์ที่ถูกยิงตรงนี้เองไม่ต้องสืบต้องค้นกันเพื่อนลูกกระสุนเด็ดขั้วหัวใจตัวของวิทย์ตายทันทีเสียชีวิตคาที่กันเพื่อนหลังจากเหตุการณ์สงบหลังจากตัวของพีหนีไปตรงนี้เองก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากช่องโทรแจ้งกู้ภัยไม่นานนักกู้ภัยก็มากันเพื่อนตรงนี้เองไม่ได้มาทำปฐมพยาบาลหรือว่าทำ ซี พี อาร์ แต่ประการใดนำผ้าขาวมาห่ออย่างเดียวกันเพื่อนผ้าขาวพร้อมห่อสุดหล่อพร้อมยังส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับแจ้งก็มายังพื้นที่เพื่อเก็บพยานหลักฐานกันเพื่อนเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดจำนวนห้าปลอกกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็คือน้องนางหางเครื่องว่าเหตุการณ์เป็นยังไงใครเป็นคนก่อเหตุกันเพื่อนน้องนางหางเครื่องก็เลยบอกกันเพื่อนว่าตัวของพีเป็นคนก่อเหตุตอนนี้เขาหนีไปแล้วกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตบจิ้มน้องนางหางเครื่องเบาๆแป๊ะแป๊ะแป๊ะบอกขอบใจหลายน้องนางหางเครื่องใส่หน้าเบาๆอ้ายอ้ายอ้ายบอกเป็นอย่างอ้ายบอกเป็นอย่างพี่ตำรวจลักษณะเป็นแบบนั้นไปหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกไล่ล่าคนร้ายนั่นก็คือตัวของพีกันเพื่อนตัวของพีเขาไม่ได้หนีไปไหนกันเพื่อนเขากลับไปที่บ้านไปทำใจกันเพื่อนจังหวะนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนก็สามารถไปคุมตัวของพีได้ที่บ้านกันเพื่อนตัวของพีรอรับจบรับเจ็บอยู่ที่บ้านกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวของพีมาที่สภ.ปากช่องกันเพื่อนตรงนี้เองก็มีการลงบันทึกจับกุมพร้อมกับสอบปากคำตัวของพีถามหาแรงจูงใจกันเพื่อนตัวของพีเขาก็บอกเพียงสั้นๆกันเพื่อนว่าเขาถูกรังแกก่อนเขาถูกข่มขู่ก่อนเขาก็เลยตัดสินใจไปซื้อปืนไว้กันเพื่อนวันนี้เองก็เลยมีโอกาสได้ใช้เมื่อรุ่นพี่มาปิดกล่องเขาเขาไม่มีทางเลือกเขาไม่ทำเขาก็ตายกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจใช้ปืนยิงรุ่นพี่ไปกันเพื่อนนี่ก็คือคำรับสารภาพสั้นๆจากตัวของพีกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตบบ่าของพีสามทีกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นสัญญาณบอกว่าเองเตรียมรับจบรับเจ็บกับเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการแจ้งข้อหาให้กับตัวของพีด้วยกันสองข้อหากันเพื่อนหนึ่งก็คือพรบอาวุธปืนกันเพื่อนอัตราโทษก็คือ หนึ่งถึงสิบ ปีสองก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตราสองแปดแปดอัตราโทษก็คือสิบห้าปีถึงยี่สิบปีและไม่โทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตกันเพื่อนนี่ก็คือสองข้อหาใหญ่ที่ตัวของพีได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนหลังจากนี้ไปตัวของพีก็ต้องจอรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของพีเป็นเยาวชนกันเพื่อนตัวของพีก็ต้องขึ้นศาลเยาวชนกันเพื่อนตัดสินแล้วเขาก็จะไปอยู่ในสถานพินิจกันเพื่อนตรงนี้เองเวลาสู้คดีเขาจะได้ลูกเยาวชนกันเพื่อนรับสารภาพรับจบรับเจ็บตรงนี้เองก็จะได้ลดหย่อนผ่อนโทษกันเพื่อนเยาวชนรับโทษหนึ่งในสองเท่านั้นกันเพื่อนแผลนี้เองตัวของพีอาจจะมีในกระเป๋ากันเพื่อนประมาณ ห้า หก เจ็ด ปีลักษณะเป็นแบบนั้นไป จริงๆก็อาจจะ สามสี่ ปีหลังจากนั้นเขาก็จะได้ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันเพื่อนนี่ก็คือเส้นทางชีวิตของพีหลังจากนี้ไปกันเพื่อนสุดท้ายนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณของวิทย์ไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจกันเพื่อนใช่ว่าพวกเยอะจะไปข่มเขาได้กันเพื่อนบางทีเขามีของบางทีเขามีปืนเปิดก่อนอาจจะได้สวดเหมือนตัวของวิทย์ก็เป็นไปได้กันเพื่อนนี่แหละครับคือเรื่องราวของนักเรียนนักเลงกันเพื่อนคนหนึ่งตายคนหนึ่งติดคุกเป็นจุดจบของสายห้าวโดยแท้กันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม